ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບບ່າວລຸຍຄົນເກົ່າຄົນເດີມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກ ແລະ ຄວາມຄິດຮອດໄປຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທີ່ທາງຝັ່ງໄທ ແລະກະຕ່າງປະເທດນຳເນາະ. ຖ້າຫາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆ ของບ່າວລຸຍ ໄດ້ມີກຳລັງໃຈໃນການນຳສະເໜີເລື່ອງລາວດີໆຂອງເມືອງລາວ ເມືອງໄທ ແລະກະຫຼາຍໆປະເທດຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົານີ້ ມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຢ່າງເປັນປົກກະຕິແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບເລື່ອງລາວໃນມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຟັງເລື່ອງລາວຂອງຊາວຕ່າງຊາດ ກໍຄືຢູທູບເບີຂອງຊาวต่างชาติເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ໄປທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍໆປະເທດຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບ່າວລຸຍຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຟັງເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນທີ່ເຂົ້າໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ໃນປະເທດກຳປູເຈຍ ກໍຄືປະເທດກຳປູເຈຍນັ້ນເອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ໄປຂີ່ລົດໄຟ. ເຮົາຈະໄປເບິ່ງບັນຍາກາດການຂີ່ລົດໄຟຂອງເພິ່ນວ່າຈະເປັນແນວໃດ ແລ້ວກະຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນຈະເປັນແນວໃດແດ່ເນາະ. ແລ້ວກໍນອກຈາກນັ້ນເຮົາກໍຈະໄປຮັບຟັງຄວາມຄິດເຫັນຂອງຊາວຕ່າງຊາດທີ່ເຂົ້າມາເຫັນຄລິບວິດີໂອດັ່ງກ່າວຫັ້ນທຸກຄົນ ວ່າເຂົາເຈົ້າຈະສະແດງມຸມມອງ ຫຼືວ່າຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດແດ່ເນາະ. ຖ້າຫາກພີ່ໆນ້ອງໆ FC ท่านใดหากได้ไปท่องเที่ยวในประเทศกัมพูชา หรือว่าได้ไปขี่รถไฟ หากเป็นคือดังที่คลิปที่ບ່າວລຸຍໄດ້นำเสนอไปนี่ ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกບ່າວລຸຍໄດ້ເດີ້ ວ່າມັนจะเป็นคือดังคลิปที่เพิ่นได้นำเสนอຫັ້นแท้บ่เนาะ ບ່າວລຸຍກະຍັງບໍ່ຮູ້ ແລະກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນຈັກເທື່ອລົດໄຟຢູ່ໃນປະເທດກຳປູເຈຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ ແລະກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ້ ເລື່ອງລາວນີ້ເນາະ ຈາກຊ່ອງຢູທູບ 4 ຄອມເມັນທຸกคน ທີ່ເພິ່ນໄດ້ນຳສະເໜີເລື່ອງລາວຂອງຊາວຕ່າງຊາດ ຫຼືວ່າຢູທູບເບີຂອງຊາວຕ່າງຊາດທີ່ໄປທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າໄປຂີ່ລົດໄຟຢູ່ໃນປະເທດກຳປູເຈຍ ແລະກໍຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຊາວຕ່າງຊາດທີ່ມີຕໍ່ເລື່ອງລາວນີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາຈະພາຟັງເບິ່ງວ່າຈະເປັນອັນໃດແດ່ເນາະທຸกคน ສຳລັບຄລິບວິດີໂອເຕັມໆຂອງເພິ່ນ ບ່າວລຸຍຈະໄດ້ແປະລິງໄວ້ຢູ່ໃນໃຕ້ຄອມເມັນເດີ້. ຖ້າທ່ານໃດเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางช่องของเพิ่นนำเนาะ ເອົາທຸກຄົນ ເພື່ອເປັນການຊ້າເສຍເວລາ ເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມໄປຮັບຟັງເບິ່ງວ່າຈະເປັນອັນໃດ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາລົມກັນຫຼັງຈາກທີ່ຮັບຊົມວິດີໂອຈົບໄປເນາະ.
สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เองนะครับ ระหว่างที่แอดกำลังหาคลิปให้กับทุกคนได้รับชมกันนะครับ แอดก็ได้ไปเจอช่องยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า Non-Stop Euro Trip นะฮะ โดยเขาเนี่ยก็ชอบเดินทางโดยรถไฟ เครื่องบิน รถบัส หรือว่าเรือข้ามฟากในยุโรปแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ซึ่งเมื่อ 5 เดือนที่แล้วเองเนี่ย ตัวเขาก็ได้เดินทางมาที่กัมพูชานะครับ เพื่อมารีวิวรถไฟกัมพูชานั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่นะ ถึงได้มาลองนั่งรถไฟที่นี่นะครับ ซึ่งเขมรเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ หลังจากที่เขาจบทริปนี้แล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็ถึงกับบอกว่า นี่มันเป็นรถไฟที่แย่ที่สุดในโลกเลยหรือเปล่าเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชานะ นี่มันเป็นครั้งแรกที่ฉันมา และก็อาจจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่ฉันมาที่นี่ด้วย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังการเอาชีวิตรอดของยูทูบเบอร์ท่านนี้กันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองหลวงของกัมพูชา ซึ่งมีประชากรประมาณ 2.2 ล้านคน เราน่ะจะใช้บริการรถไฟธรรมดา1ใน2ขบวนที่เหลืออยู่ในประเทศนี้ โดยมุ่งหน้าไปทางเหนือสู่พระตะบอง กัมพูชานะมาทำให้ฉันประหลาดใจอย่างมากเลยนะ ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าจะคาดหวังอะไรกับที่นี่ แต่หลังจากที่ฉันใช้เวลา1สัปดาห์ที่นี่นะ ฉันก็ไม่อยากจะกลับมาที่นี่อีกในเร็วๆนี้นะ จริงๆอ่ะที่นี่มันก็สวยงามแล้วก็เป็นมิตรนะ แต่ก็ยังไม่รับการพัฒนามากนัก หรือว่ามีนักท่องเที่ยวมากพอที่จะพลุกพล่านนะ แต่ฉันนะก็สนุกกับมันจริงๆ การเดินทางของเราเนี่ยก็เริ่มต้นที่สถานีหลักในเมืองด้วยเหตุผลบางประการนะ ประตูหน้าก็จึงถูกล็อก และคุณนะก็ต้องเดินไปตามทางด้านข้างถนน เพื่อเข้าถึงชานชาลา งานต่อไปของฉันนะก็คือการแลกเปลี่ยน e-ticket ของฉันเป็นตั๋วจริง ซึ่งอีเมลของเขาเนี่ยก็ระบุว่าคุณต้องทำอย่างนั้นก่อนขึ้นรถไฟนะ ซึ่งรถไฟของเราในวันนี้ก็เป็นรถไฟ2ตู้ เป็นรถไฟของอดีตรฟท.หรือว่าการรถไฟไทย ดีเซลหลายตู้เลย ซึ่งนอกจากจะทำสีใหม่แล้วก็ยังซ่อมบำรุงได้บ้างตามที่ฉันเห็นนะ แต่น่าเสียดายที่ทางขึ้นรถไฟเนี่ยก็ไม่มีทางลาดสำหรับรถเข็นวีลแชร์ ในขณะที่เบาะนั่งก็เป็นเพียงม้านั่งธรรมดา ตั้งตรงแล้วก็แข็งนิดหน่อย สามารถยืนยันได้เลยว่ามันไม่สบายอย่างแน่นอน เราออกเดินทางตรงเวลา 6:40 เส้นทางเส้นนี้ยาว 275 กิโลเมตร ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้เวลา 6 ชั่วโมง 50 นาที RIP หลังของฉัน ปวดหลังแน่นอน ตั๋วสำหรับเส้นทางเนี่ยมันราคา 32,000 เรียวกัมพูชาหรือประมาณ 270 บาท รถไฟน่ะก็มีความเร็วที่ค่อนข้างต่ำ คุณน่ะยังเห็นการกระดอนหรือว่าส่ายไปส่ายมาของรถไฟได้นะ สิ่งนี้มันจะแย่ตลอดการเดินทาง โดยเฉพาะที่ความเร็วช้า แน่นอนว่ามันเป็นโลกที่แตกต่างออกไปจากที่ฉันมานะ การขาดการสนับสนุนจากรัฐแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะนำไปสู่ความยากจนที่สิ้นหวัง ทั้งหมดเนี่ยมันชัดเจนเกินไปจากที่มองเห็นนะ เมื่อเรานะออกจากเมือง การเอาชีวิตรอดนะก็ได้เริ่มต้นขึ้น รถไฟที่นี่มันโคลงเคงไปมาจริงๆนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ และฉันเองก็มีอาการเมารถระหว่างการเดินทาง นี่มันรถไฟหรือว่าเรือกันแน่นะ ฉันนึกว่าเราโต้คลื่นอยู่ โคลงเคงแล้วก็ไม่ปลอดภัย ในรถก็มีห้องน้ำนะ แต่ว่ามีเพียงห้องเดียว แล้วก็ค่อนข้างน่ากลัว กระดาษชำระก็ไม่มี ความเร็วที่เราใช้เดินทางนะก็แค่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วสูงสุดแล้วแหละที่เราทำได้นะ พูดตามตรงก็คงไม่อยากให้มันเร็วไปกว่านี้อีกแล้วนะ รถไฟมันก็แย่มาก กระเด็นกระดอนไปมาอย่างไรก็ตามนะ ฉันก็ประหลาดใจมากเลยที่รถไฟของเรานะมันไม่ตกรางสักที แถมในตัวรถเองนะก็ไม่มีอาหารหรือว่าน้ำดื่มขายเลย แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่ที่รถไฟเขาจอดไปเวลา 5 นาทีเพื่อให้คุณสามารถลงรถ แล้วก็หยิบของว่างหรือเครื่องดื่มจากสถานีได้นะ แต่ว่าบนรถไฟเองก็ไม่มี Wi-Fi และสัญญาณ 4G ที่จำกัดมาก แถมฉันนะก็หนวกหูเพราะว่าเสียงแตรที่ดังอย่างต่อเนื่อง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะบีบแตรทำไมนักหนา ตอนนี้ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลงจากรถไฟขบวนนี้บทสรุปของการเดินทางนี้นะก็คือช้าอึดอัดราคาถูกแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อใช่แล้วแหละแต่มันเป็นประสบการณ์ที่ฉันจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนอ้ออย่าลืมกินยาแก้เมาก่อนที่จะขึ้นรถไฟล่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดบนรถไฟของชาวยุโรปท่านนี้นะฮะ <laughs> แกน่าจะเข็ดน่าดูนะฮะนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่าครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับรถไฟเขมร ความคิดเห็นแรกเป็นชาวเขมรนะครับวิดีโอที่ดีรถไฟกัมพูชานะก็อาจจะไม่สะดวกสบายมากนักนะแต่ก็ยังเป็นประสบการณ์ที่ดีนี่น่าเสียดายที่การรถไฟของกัมพูชานะเขาไม่ได้ลงทุนเพิ่มเช่นอาจจะสร้างส่วนต่อขยายจากพระตะบองไปเสียมราฐเนื่องจากว่าเมืองนั้นเป็นฐานของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเยี่ยมชมนครวัดสายเนี่ยก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเขาเดินทางเข้ามาในประเทศกัมพูชาได้ง่ายขึ้น ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับบ้าไปแล้วนี่มันรถไฟอะไรเนี่ยมันไม่ตกรางก็บุญแล้วนะรถไฟก็เก่ารางก็ชำรุดเส้นทางเหมือนย้อนกลับไปในอดีตเลยรถไฟคันนี้ในกัมพูชาก็ดูเหมือนเอาไว้ใช้สำหรับคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นนะไม่งั้นคุณอาจจะอ้วกแตกได้ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินเดียนะครับรถไฟสายเนี่ยมันคล้ายกับรถไฟอินเดียเมื่อ 25 ปีที่แล้วเลยนะ อย่างไรก็ตามอินเดียนะก็มีมาตราวัดที่กว้างกว่าเป็นส่วนใหญ่นะ ดังนั้นโอกาสที่จะตกรางก็จึงมีน้อยกว่า อย่างไรก็ตามนะในปัจจุบันนะรถไฟอินเดียก็ได้พัฒนาไปมากแล้ว รวมถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ 100% โดยตู้โดยสาร LHB การเดินทางสำหรับขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเป็นต้นนะซึ่งรถไฟกึ่งความเร็วสูงนะก็มีความสะดวกสบาย ตอนนี้พวกเรากำลังสร้างรถไฟหัวกระสุนอยู่ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเขมรนะครับ แกก็มาแขวะประเทศไทยนะฮะ เมื่อพิจารณาจากรถไฟที่ได้มาจากประเทศไทยนะ พวกมันก็จึงอยู่ในสภาพที่ดีกว่ามากนะ ฉันได้นั่งรถไฟแบบเดียวกัน 2-3 ขบวนในประเทศไทย รถไฟของพวกเขานะก็เก่าและก็สกปรกอย่างมาก ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ สิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะมันก็คือรถไฟกัมพูชาไง เพราะว่าเขานะสามารถทำให้ผู้โดยสารนะรู้ว่าชีวิตตัวเองนะยังมีความหวังอยู่ ขอให้ผู้โดยสารทุกคนนะรอดชีวิตกลับมาได้นะ ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันคิดว่าฉันจะลองนั่งรถไฟกัมพูชาดูสักครั้งในชีวิตนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เอาแล้ว ฉันประหลาดใจมากที่เห็นสิ่งก่อสร้างใหม่ๆมากมายในพนมเปญ แม้จะมีความยากจนก็ตามนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีรถไฟในกัมพูชานะเนี่ย หากว่าคุณยังไม่ได้ลองนั่งรถไฟในพม่าหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อเมียนมานะ ฉันว่ารถไฟชั้น 3 ที่นั่นก็ดีกว่านี้อีก ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เขาก็ได้มาสงสัยว่าทำไมมีโลโก้ไทยนะครับ ทำไมรถไฟถึงมีโลโก้ SRT ไทยเรียวเวย์ล่ะ แล้วก็ตัวย่อภาษาไทยก็ยังคงปรากฏให้เห็นบนตู้โดยสารนะ ซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึงเลย หลังจากนั้นเองนะครับก็ได้มีคนมาตอบกลับ ไทยนะครับบริจาครถไฟให้ไงเพื่อทดแทนรางเดิมก่อนตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส และขบวนที่เห็นในคลิปก็เพื่อเขมรจะได้ใช้เป็นไมตรีกับเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวเขมรนะ กัมพูชาก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟใหม่นะ พวกเขานะใช้สิ่งที่เหลืออยู่จากวันเก่า สงครามนะทำให้กัมพูชาไม่สามารถทำระบบรางรถไฟให้กลับมาใช้งานได้จนกระทั่งเมื่อ 10 ปีก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้กัมพูชากำลังสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ไม่กี่แห่งภายในไม่กี่ปีนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอชื่นชมคุณจริงๆนะที่พยายามขึ้นรถไฟที่นั่นนะ เป็นฉันนะก็คงไม่กล้า เพราะว่าฉันอยากจะนั่งเครื่องบินหรือว่าเช่ารถดีๆสักคันดีกว่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไอ้คำว่าฉันประหลาดใจที่เราไม่ตกรางเนี่ยมันคืออะไรนะ ฮ่าฮ่าแปลว่าเรานะสามารถตกรางได้ทุกเมื่อใช่ไหม อย่างไรก็ตามนะฉันก็ดีใจที่เราได้เห็นรถไฟในกัมพูชานะเขากลับมาเดินรถอีกครั้ง ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ น่าสลดใจอย่างยิ่งเลยที่เราเห็นความยากจน ที่อยู่อาศัยที่พังทลาย แล้วก็ขยะที่เกลื่อนกลาดเช่นนี้ และถึงกระนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยผู้คนอบอุ่นแล้วก็เป็นมิตรมาก บางทีนะพวกเขาก็อาจจะยอมรับสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาไปแล้ว และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วย จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັงຈາກที่ได้รับฟังเรื่องราวของยูทูบเบอร์ของชาวต่างชาติ ก็คืออยู่ในทวีปเออรบพู้นแหละเนาะ ที่เพิ่นได้มีโอกาสเข้าไปท่องเที่ยวอยู่ในประเทศกัมพูชา แล้วก็ได้ไปลองขี่รถไฟอยู่ในประเทศกัมพูชาทุกคน ບ່າວລຸຍก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะว่ารถไฟอยู่ในประเทศกัมพูชาว่าจะเป็นคือดังที่เพิ่นได้นำเสนอมาแท้บ่เนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่ามีรถไฟสายใดแด่ทุกคน แล้วก็มีรถไฟรุ่นใดแด่เนาะ บางเทื่อก็อาจจะเป็นรุ่นธรรมดาบ่ หรือว่ายังบ่ทันแม่นรุ่นที่ว่าทันสมัย มีความเร็วสูงอีหยังประมาณนั้นเนาะ จึงว่าเฮ็ดให้มันเป็นรถไฟค่อนข้างจะธรรมดาเด้เนาะ อันนี้มันก็เฮาบ่ได้แบบว่ารถไฟของเพิ่นบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ทุกคน บางเทื่อก็อาจจะเป็นรถไฟสายธรรมดาที่ว่าแล่นผ่านอยู่ในตัวเมือง หรือว่าเขตอยู่ในชนบททุกคน บางเทื่อมันก็อาจจะพบความยุ่งยากทางด้านเส้นทางอีหยังประมาณนั้นเนาะ ບ່າວລຸຍก็ยังบ่เข้าใจคือกันทุกคน บางเทื่อเฮาเบิ่งอยู่ในภาพยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่ขี่รถไฟคันดังกล่าว มันก็อาจจะมีการเหน่งกวยไปมาๆ อาจจะเป็นเสียวๆ เป็นตาย้านแน่นอนทุกคน ถ้าหากมันเป็นแบบนั้นแท้ <laughs> ບ່າວລຸຍเองก็น่าจะบ่กล้าขี่ปานใดทุกคนเนาะ ถ้าหากพี่ๆ น้องๆ FC ท่านใดหากได้ไปขี่รถไฟอยู่ในประเทศกัมพูชา ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกบ่าวลุยได้เด้อ มันจะเป็นคือดังที่ในคลิปนำเสนอแท้บ่เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นเฮาก็ยังได้เห็นความรู้สึกของชาวต่างชาติที่เห็นเรื่องราวดังกล่าว ที่เพิ่นได้แสดงความคิดเห็นอยู่ในคลิปของยูทูบเบอร์คนดังกล่าวที่เพิ่นได้นำเสนอเรื่องราวดังกล่าวนั้นออกไปเนาะ เฮาก็ได้รับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ บ่ว่าจะเป็นประเทศอินเดีย และก็หลายๆ ประเทศที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะ และก็พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอดังกล่าว ถ้ามีความคิดเห็นแนวใดที่แตกต่างจากคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็คอมเมนต์มาโอ้ลมกับบ่าวลุยได้เนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติ หรือว่ายูทูบเบอร์ของชาวต่างชาติที่เข้าไปขี่รถไฟอยู่ในประเทศกัมพูชาทุกคน ถ้าคลิปวิดีโอต่อไปบ่าวลุยมีเรื่องราวดีๆ อันใด บ่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศลาว ประเทศไทย และก็หลายๆ ประเทศอยู่ในอาเซียน อันนี้ก็จะคอยนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม และก็พี่ๆ น้องๆ หากมีความคิดเห็นหรือว่ามีอันใดที่อยากตำหนิติชมบ่าวลุยก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เด้อเนาะ บ่าวลุยยินดีรับเอาทุกคอมเมนต์ ทุกข้อความ ทุกคำตำหนิติชม เพื่อจะปรับปรุงช่องของบ่าวลุย และก็ตัวของบ่าวลุยไปพร้อมกันหั้นแหละทุกคน สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากเพียงส่ำนี้เด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวว่าสบายดี บ๊ายบาย